โอ้กลายเป็นครอบครัวไดโนเสาร์ family ใหญ่มากเลย
Where's the
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเดซี่จะชวนทุกคนมาเล่นบอลกันนะคะเพื่อนๆ พร้อมไหมคะ
No.
พร้อมแล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราจะเล่นเราก็ต้องมีโกนะคะ อันนี้คือโกของเรานะคะหม่ามี้ไปยืมมาจากกระดานบอร์ดมานะคะ ที่วางแปรงลบกระดาน
It's over there.
นี่หม่ามี้ก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะหม่ามี้จะถือบอลแล้วนะคะ เดี๋ยวบอลนะคะ วิธีการเล่นนะ
ใช่
หนูเดซี่กับมัมมี่เราก็จะแย่งบอลกันใครยิงบอลเข้าผ่านตรงประตูแดงโกแดงก่อนคนนั้นชนะ โอเคไหม
ไม่ใช่
ยังไง
We need to
เอามามัมเอามา
Where's the
นี่เข้าเฮ้ย เข้าด้วยเหรอ เก่งมาก ไหนไปดูซิไปดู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 โอ้โอ้ยแต่เราเจอน้องเต่าด้วยโอ้ฮัลโหลน้องเต่าน้องเต่าทำอะไรอยู่ โอ้โอเคโอเค ไปกวนน้องเต่าน้องเต่าหลับอยู่ ไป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 โอเค เตะใหม่ซิเอาให้โดนนะ เริ่มแปว
Say it, Mommy.
น้องเดซี่นะคะ เกิดอาการให้มัมมี่ไปหยิบบอลมานะคะ เหนื่อยเลยค่ะ แค่นี้มัมมี่ก็เหนื่อยแล้วนะคะ น้องๆทุกคนต้องออกกำลังกายกันบ้างนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยอย่างมัมมี่นะคะ มัมมี่ให้ตรงนี้ อ่ะ เตะ เตะเอาละค่ะ น้องเดซี่เกิดอาการกลัวเต่าแล้วนะคะ ไม่กล้าไปหยิบบอลค่ะ งานนี้ก็ต้องเป็นมัมมี่นะคะ เป็นมัมมี่ไปหยิบบอลมา น้องเดซี่เตะเลยค่ะ โอ้ยอีกนิดเดียวเองค่ะทำอะไรคะ ให้เตะบอลใส่ไดโนเสาร์เหรอคะ
No.
จริงเหรอ เอาจริง ให้มัมมี่เตะบอลใส่ไดโนเสาร์เหรอคะ
No. No.
อ้าว แล้วจะทำอะไรคะ ชวนเตะบอลอยู่ดีๆนางก็เปลี่ยนใจค่ะ น้องเดซี่จะทำอะไรคะ ต้องติดตามกันนะคะ
You jump on the hook and pick it up.
อ๋อ jump and pick up ห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดนของเล่นใช่ไหมคะ
And don't hit the T-Rex hockey T-Rex sleeping.
อ๋อ ห้ามโดน ห้ามโดนทีเล็กเพราะทีเล็กหลับอยู่ แล้วทำยังไงคะ ไหนไหน give example ค่ะ
The tail really done. After with this. Someone carried it
อ่าฮะ
to right here. To Peter us.
แล้วยังไงต่อคะ
And this is the toy. And then it was
and then และ
right to this one to play toy. And then
แล้วยังไงต่อคะ
we went to the ball.
อ๋อ โอเคค่ะ มัมมี่แอบงงนะคะ ตอนแรกวันนี้นะคะ แผนเราจะตั้งใจมาเล่นเตะบอลกันนะคะ แต่ไม่รู้น้องเดซี่เขาเกิดเปลี่ยนใจกระทันหันนะคะ นี่เขากำลังสร้างเกมขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็มัมมี่ก็จะปล่อยให้น้องเดซี่จินตนาการไปนะคะ ว่าน้องเดซี่อยากจะเล่นอะไรนะคะ เนี่ย
I need to T-Rex well.
โอ้ เอากระมังมาคว่ำทีเล็กทำไมคะ
T-Rex is a T, and this pterodon is a mommy.
มามี่อ๋อมามี่เทราดอน ตัวนี้นะคะ ชื่อเทราดอนนะคะ หรือ เปล่า
And this is the big Papa Pig is angry.
เอา Peppa Pig angry ด้วยเหรอคะ
Yeah.
อันนี้มัมมี่ก็ยังงงนะคะ วันนี้เราจะได้เตะบอลกันไหมคะ อยู่ดีๆน้องเดซี่ก็เปลี่ยนใจ
And then the you right here.
ยังไงคะ เอามาทำอะไรคะมัมมี่เริ่มงงแล้ว
This is the house.
House อ๋อ house
This is the swimming pool. This is the house. And this is the...
Swimming pool ด้วยเหรอคะ อยู่ดีๆ เราก็มีสมาชิกเพิ่มนะคะ ตัวอะไรคะ
This is for right here. You put this right here.
เอาไปวางตรงไหนคะ
Right here. And
วางตรง นี้
that one should be right over there too. When you put
โอ้ นั่นอะไรอะคะ
this,
ไข่อะไรอะโอ้บลูมันจะกัดไหมคะเนี่ย
my cat is a toy.
เหรอคะอ๋ออ๋ออ๋อแล้วอันนั้นตัวอะไรคะ
And that is powerful waffle with.
โอ้โห ชื่อฟลอันตัวอะไรคะที่หนูหยิบมาตัวเขียวๆ
Oh, is Daddy Bus sauce?
แบคคิโอซอรัส
Yeah.
มามี่อ่านถูกนะแบคคิโอซอรัสคอยาวๆเรียกว่าแบคคิโอซอรัสนะคะ แล้วตัวนี้ล่ะ
Help me, help me.
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อ Peppa Pig.
และตัวนี้ล่ะคะ ตัว
Dinosaur right here.
คนนี้ล่ะคะ คนนี้ชื่ออะไร
Daisy. Boom. <laughs>
ฮ่า
And we have opened it. This button.
เปิดแล้วจะเจออะไรคะ โอ้โห โอ้โห กดรหัสเหรอคะ
And it will turn up.
อ๋อ กดรหัสเจอตัวอะไร
The baby dinosaur.
Baby dinosaur ทำไมมันนอนแอ้งแมงอยู่ตรงนี้แหมทำไมมันนอนแอ้งแมงอยู่ตรงนี้คะ
Nothing.
อ้าว มันนอนหลับอยู่หรือเปล่าคะ
9.
อ้าวเหรอ แล้วยังไงต่อคะ โอ้โห กลายเป็นครอบครัวไดโนเสาร์ family ใหญ่มากเลย แล้วเราจะเตะบอลกันหรือยังคะ เอาเดินไปไหนล่ะคะ <laughs> น้องเดซี่เจออึเหรอคะ อึอะไรอะมามีว่าไม่ใช่อึหรืออึเหรอ อึนกพิราบเหรออู
Let's clean it up.
้ clean เหรอคะ clean ยังไงอะเราก็จะมาเอาน้ำไปฉีดล้างนะคะ bird poop กันนะคะ เปิดน้ำค่ะ
I will help you, Mommy.
โอ้ that would be nice. โอเค go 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 go.
Yeah.
ภารกิจล้างขี้นกพิราบ
That then what you see?
แล้วมันได้กระเด็นไปไหนล่ะคะ
I don't know.
มันฉีดมันไป
I want to do.
ออกไปแล้วนะไอ้มันฉีดเข้าต้นไม้ไปแล้ว อย่างนี้พื้นหญ้าก็เปียกสิคะทำไมตอนนี้เรามาอยู่กับก็อดซิลล่าแล้วก็เอลซ่าคะ
Elsa you trap in the case.
In the cage อยู่ในกรงเหรอคะ
Yeah.
แล้วทำไมเอลซ่าไปอยู่ในกรงอะคะก็อดซิลล่าจะกินเอลซ่าเหรอคะ กินได้เหรอคะก็อดซิลล่าตัวใหญ่ไหมแต่ทำไมดูตรงนี้เหมือนเอลซ่าตัวใหญ่กว่าก็อดซิลล่าล่ะ
It's just this Darcy is a toy.
ก็อดซิลล่าสตอยโอเคค่ะ number ตรงนี้ทำไมคะ เราต้องไขให้ถูกเหรอคะ จะได้ช่วยปลดล็อก เปิดกรงให้กับเอลซ่าเหรอคะ
Yeah.
แล้วมัน
Elsa is a blue player.
blue เหรอคะ โอเค
5 minutes later.
10, 10.
เย้ปลดล็อกยังคะ
What's that?
เย้ รางวัลเปิดสวิตช์เลยค่ะ เย้ เอลซ่าได้ถูกปล่อยออกจากกรงแล้ว โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยเหรอคะ ก็อดซิลล่าบอก ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> ตกลงวันนี้เล่นเตะบอลกันไหมคะ
Ten point.
Bubble จะ play bubble โอเค โอเค sound good sound good
我超级爱你你
Play bubble นะคะ เราจะเปลี่ยนมาเล่น bubble กันนะคะ ยังไงอะคะเนี่ยเล่นยังไงคะ
เรียนอย่างนี้
อุ้ยนี่ลูกบอล
ไม่ใช่นะจังหวะ
อันนั้นตัวเลยค่ะ อู้ มีลูกจิ๋วออกมาด้วย ว้าว
นี่ทำไมเธอสู้
ว้าว ว้าวอันนี้จิ้มได้ไหมคะ
ได้
ไม่ทันค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ว้าว ป้า ฟองมันนุ่มๆนะคะ ฟองมันนุ่มๆ
Oh no, it's up there. I pick it up.
จื้อ มาเอาลูกใหญ่ๆหน่อยค่ะ The big one the big one ว้าวอุ้ย อู้ อ้า big one big one ว้าวอ้าวแตกไปซะก่อน อีกอีกอีกอู้ ซีมาช่วยมามี่เก็บของเล่นก่อน please ได้ข่าวว่าเป็นคนหยิบออกมา มาช่วยมัมมี่เก็บก่อนนะคะ คนเก่ง
I